เมล็ดขอบคุณ ในป่าเล็กๆที่เงียบสงบ มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าใบข้าว เธอชอบเดินเล่นคนเดียว ชอบฟังเสียงลม เสียงใบไม้ และเสียงของหัวใจตัวเอง ทุกครั้งที่เธอเห็นเมล็ดเล็กๆร่วงจากต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดสวย หรือเมล็ดที่แห้งเหี่ยว ใบข้าวจะก้มลงเก็บมันขึ้นมาเบาๆ แล้วกระซิบว่า ขอบคุณนะ ที่เธอมาถึงตรงนี้ จากนั้น เธอจะหาที่ดินนุ่มๆ ขุดหลุมเล็กๆด้วยมือเปล่า วางเมล็ดลงไปอย่างนุ่มนวล รดน้ำจากขวดเล็กที่แม่ให้ไว้ แล้วก็เงียบๆฟัง รอ และเฝ้าดู วันหนึ่ง ใบข้าวเจอเมล็ดที่ดูธรรมดามาก ไม่มีสีสัน ไม่มีใครสนใจ คนอื่นอาจมองผ่าน แต่ใบข้าว ยิ้มให้ และพูดว่า ขอบคุณที่เธอเป็นแบบของเธอ เธอก็ปลูกมันลงดินเหมือนทุกครั้ง แม้จะไม่รู้ว่าเมล็ดนี้จะงอกไหม เธอก็ยังดูแล รดน้ำให้มันทุกวัน พูดกับมันเบาๆ เหมือนเพื่อน เวลาผ่านไป เมล็ดนั้นก็งอกขึ้นมา แต่ต้นไม้นี้ไม่สูง ไม่งาม ลำต้นโค้งงอ ใบก็เล็ก คนที่เดินผ่านมาหัวเราะ แล้วพูดว่า ทำไมปลูกต้นไม้งองอแบบนี้ล่ะ แต่ใบข้าวไม่โกรธ เธอยังรดน้ำทุกวัน ยังพูดกับต้นไม้นั้นว่า ขอบคุณที่เธอเติบโตในแบบของเธอ วันหนึ่ง ขณะที่แสงแดดเย็นๆ เริ่มส่องเฉียง ใบข้าวสังเกตเห็นเงาของต้นไม้ เงาของมันทอดลงพื้นดิน กลายเป็นรูปหัวใจ อยู่ตรงเท้าของเธอพอดี เธอยืนนิ่ง มองเงานั้น หัวเราะเบาๆ แล้วกระซิบว่า ขอบคุณนะ ที่เธอพาฉันเห็นหัวใจของตัวเอง ตั้งแต่นั้นมา ใบข้าวเข้าใจว่า แม้บางสิ่งจะดูไม่งาม ไม่สมบูรณ์ แต่มันก็อาจซ่อนของขวัญบางอย่างเอาไว้ ถ้าเรายังรู้จัก ขอบคุณ และเฝ้ามอง ด้วยหัวใจ